โอ้ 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 เบ็ดจมครับพี่น้อง โอ้ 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 ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ เหยื่อปู เหยื่อปู โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ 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 หลุด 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 นี่ครับ โอ้ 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 มันต้องอย่างนี้ จุงกะ อเม บองโปน กรุบพเนียครับผม สวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเช่นเคยนะครับผม วันนี้พามากู้เบ็ดตอนเช้านะครับ ผลเมื่อคืนที่ผม เบ็ดที่ใส่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เมื่อคืนก็มาดู ผลปรากฏว่า เดี๋ยวจะสรุปให้เลยกัน ไม่รู้ว่าภาพเมื่อคืนมันจะเป็นแบบไหน มันจะเห็นชัดไหมนะครับ มันจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้ดีขนาดไหน ผมก็เลยสรุปให้ก็คือ เมื่อคืนหลังจากที่เดินไปประมาณสองสามคัน ปรากฏว่าเห็นเบ็ดคันหนึ่งเชือกมันจมลงไปในน้ำ ผมก็สันนิษฐานว่าปลาติดแน่นอน ใครใส่เบ็ดจะรู้เลยว่าถ้าคันมันจมลงไปนิดนึง คันจมไปแล้วเชือกมันจมลงไปในน้ำเนี่ย ปลาติดเบ็ดแน่นอน พอปรากฏพอเดินไปดูตั้งกล้องเสร็จปั๊บ ผมก็บอกเฮ้ย ปลาแบบนี้ปลาใหญ่แน่นอน มันไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ พอเดินไปดูปั๊บ จับเบ็ดปุ๊บ กำลังจะงัดขึ้นมาดู อ้าว หลุด โดนขโมยแล้วหนึ่งครับ เราจะรู้เลยว่าทำไมถึงโดนขโมย เวลาเราปักเบ็ดเนี่ย โดยเฉพาะเหยื่อเขียดเนี่ย เราจะปักปุ๊บ เราจะให้องศามันตั้งเนาะ เพื่อจะให้เขียดเนี่ยมันลอยในน้ำครึ่งตัว หรือว่าขาจมลงไปอีกนิดนึง อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม แต่อันนี้คือคันมันจมลง คันมันเสมอน้ำเลย มันทำองศาขนานกับน้ำอะ ผืนน้ำนะครับผม แล้วเชือกมันก็จมลงไป แล้วเบ็ดเวลาผมปัก ผมเคยย้ำทุกครั้งว่าปักให้แน่นๆ ปลามันจะไม่หลุด อันนี้ปักเหมือนแค่เนี้ย จึ๊ก โดนแล้วหนึ่ง พอไปอีกคันหนึ่ง เบ็ดหายครับ หาตั้งนานหาไม่เจอ รอยพันข้าวไม่มี ผมคิดว่าโดนอีกแล้วแหละ พอหันไปทางซ้ายมือ เห็นเบ็ด คันเบ็ดปักไว้กับดิน เชือกหาย <laughs> ปลดปลาไม่ได้ก็เลยปลดเอาเชือกไปครับ ไปที่อื่นอีก เหมือนจะโดนอีกครับผม ประมาณโดนสองสามคันนะครับผม เพราะผมไม่รู้ว่าภาพมันจะดีไหม ก็เลยมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็โดนอีกแล้วพี่น้อง ปีนี้โดนหลายครั้งนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยก็คือแบบสาหัสจริงๆ ผมก็ไม่ชอบเลย ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมถึงชอบขโมยปลา ผมไม่เคยยุ่งกับปลาใครนะ เจอพวกดูดและดีดมาใส่เบ็ดติดปลา ผมก็ไม่เคยยุ่ง ก็ปล่อยไปเผื่อเขามันมาเอา จนปลามันเน่าอะไร ผมก็ไม่เคยยุ่งนะพี่น้อง แต่สุดท้ายผมก็โดนซะเอง ไม่รู้เป็นอะไร โดนประจำเลยครับผม แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ สุดท้ายผมก็คิดในใจว่าเขาคงไม่มีกับข้าวกินแล้วเนาะ เขาคงจะหิวอะ เพราะช่วงนี้ยุคนี้มันก็หาอะไรยาก แต่ก็งงว่าทำไมเขาไม่หากินแบบผมบ้าง ถ้าไม่ได้กินมาลองปักเบ็ดบ้าง มันก็พอได้ต้มได้แกงได้อันนี้นะครับผม ไปดูเบ็ดกันดีกว่าครับ นี่ก็ไม่ติด บิ่งนี้ไม่มีปลาเลยมั้งนี่ เติมเหยื่อสองครั้ง ไม่ติดปลาเลยครับ มาลุ้นกันดีกว่า ใส่เหยื่อปูไว้ครับเมื่อคืน หาเขียดไม่มี หาเขียดได้ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ ผมก็เติมไปบ้าง แล้วก็เอาเบ็ดมาใส่เพิ่มก็สุดท้ายก็ใส่ไม่หมดครับผม เขียดไม่พอ แล้วก็ปูประมาณ 3-4 ตัว ไม่สบายครับ เลยต้อง อันนี้ฮะ อันนี้ทำนี่ทำนี่กลับครับผม จะได้ไปพักผ่อน ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห นี่ยังเหลือเหมือนเดิมครับ ไม่ติด เมื่อคืนก็เลยตัวนี้ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวลงให้ดู แต่ว่าก็ได้มาตัวเดียวนะครับเมื่อคืน ตอนนั้นโดนขโมย วันนี้เหยื่อปู ติดไหม ไม่ติดครับผม ไม่กิน นี่ หมายดีมากเนี่ย ทำเลดีครับ ออกจากท่อครับ ออกจากบ่อมา ไม่ติด ไอ้คันนี้แหละที่โดนขโมยครับเนี่ย ปักไว้เนี่ย มันขนานเกิดแบบนี้นะครับ จมลงไป เรียบร้อยเลยครับ ไม่ติด ไม่ติด คันนี้ละ อันนี้ก็ไม่ติดครับ โอ้โห เสียดาย ปลาเยอะมาก แต่ไม่ติด งง นี่ผมมาใส่ใหม่ ไม่กินครับ นี่ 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 นี่คันที่เขาเอาไปครับ นี่ ปลด เขาก็ตั้งไว้อย่างนี้นะ ปักไว้ให้ด้วยนะ ไม่เอาคันเบ็ดไป เอาแต่เชือก เอาเชือกกับปลาไป แน่นอนจริงๆ นี่เหรอ อันนี้ก็ไม่ติด เนี่ยใส่เหยื่อปูแบบนี้ครับ ให้เกาะหญ้า แต่ก็ปลาไม่มีเนาะ ช่อนใหญ่ไม่เจอ ถือไซโลสักตัวหนึ่ง หลุด ไม่ติดครับ ไม่ติด ไม่ติด โอ้ ขึ้นอะไรขนาดนั้นครับ โอ้ ตอนใส่มันไม่ขึ้นขนาดนี้นะพี่น้อง ปลากินได้ปะ <laughs> นี่ก็ไม่ติด ไปพันเอานู่นเอา ทึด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  ไหนครับ คันเบ็ดไปไหนครับ โอ้ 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 เบ็ดจมครับพี่น้อง โอ้ โอ้โหยังอยู่ยังอยู่โอ้เหยื่อปูเหยื่อปู โอ้ มาแล้วครับเหยื่อปูครับ โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น โอ้ยโอ้เบ็ดหักเลยครับ เบ็ดหักเลยเบ็ดหักอีกแล้ว โอ้ย ผมนึกว่าเขาพันกอข้าวฝั่งนี้ครับดูครับ โอ้โหเหยื่อปูครับมาแล้วครับ ไซโลครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้มาแล้วครับแต้มแรกครับฮือไซเหรอ ไซใหญ่ครับอ้วนตับเลยครับพี่น้อง อิทธิฤทธิ์เหยื่อปูครับ นี่ ไตเล็กๆ โอ้โหนึกว่าจะโอ้ยเจ้ากระโนเหี้ย โอ้โห ใส่ เนี่ยปลาใหญ่ไม่ค่อยดิ้นพี่น้องมันก็จะ นั่งจะนอน ว่ายปลาเล็กดิ้นดีดีตีตาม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  แน่นอนครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกของเช้านี้ครับ ไม่รู้ไอ้ที่โดนขโมยไปตรงหน้าท่อไม่รู้มันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าครับ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยพี่น้อง ใส่ใกล้เคียงกับเมื่อแต้มแรกของเมื่อวานครับ แต้มแรกของเช้านี้ก็ เจ๋งครับ กินตรงนี้พี่น้อง จะไม่มีปูไม่มีปลาช่อนใหญ่เลยเหรอ โอ้โหเบ็ดหักเลยพี่น้อง อ่ะ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งแต้มครับผมไปครับ เขาชอบชื่นใจหน่อยตรงนี้ เชือกหายไปไหนอ่ะ โอ้เบ็ดก้มอีกแล้วน้องเบ็ด ปูมุดอีกแล้ว หลุดครับคันนี้ครับ ไม่ติดครับผมไม่เป็นไร ใส่ตั้งแต่เมื่อวาน อุ้ยได้ยินเสียงปาร์ตี้พี่น้อง ตรงนี้แหละเบ็ดหายไปไหน อุ้ยนู่นหลุดครับ มากินตอนคืนหลุดฮะ โอ้ ไม่ติดครับผม ไปดูปลากันดีกว่า เสียงไม่ใหญ่นะ ดูตัวใหญ่ไหม มีเสียงปลาตีครับ นี่พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เพื่อความมั่นใจครับ อู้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  โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้โอ้หลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด มาแล้วครับนี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หลุด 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 สองแต้มมาแล้วครับ สองแต้ม สองแต้ม สนอม สนอม ใส่สามได้สอง ถือว่าแจ๋วอยู่ หลุดสองคันครับ อันนี้ก็หลุด หลังผมนี่ เกาะปากด้านบน โอกาสหลุดยากครับ ถ้าเกาะปากด้านบน ถ้าเกาะข้างๆ อ่ะ โอกาสหลุดสูงครับ เกาะปากข้างๆ โอกาสสูง เกาะข้างล่างนี่ยิ่งเปราะเลยพี่น้อง โอเค สนอม โอเคครับ ไปต่อครับผม แจ๋วแจ๋ว สองแต้มแล้ว โอ้โห ดูปูยังอยู่อยู่เลยครับ งูที่ติดไว้ปลดเชือกทิ้งแล้วนะ จะตายแล้วครับ นี่ปู นี่ โอ้โห เหยื่อปูครับ ไหนฮะ งูหลุดครับผม ไม่ติดครับ เบ็ดงออย่างเดียว เบ็ดงออย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะเสียวไม่ได้ลุ้น อันนี้ก็ โอ้โห ไม่ติดพี่น้อง ไม่กิน อันนี้เหยื่อปูครับ ไม่กิน ถ้ามีตัวใหญ่นะ รับรองครับ แต่ที่มันไม่ค่อยกินนะ ตัวใหญ่มันไม่ค่อยมีครับ อันนี้เหยื่อปู เนี่ย เหมือนเดิมครับ ไม่หลุดครับ ไม่ติด ติดไม่ติด จำได้ว่าผมใส่ตรงนี้เพิ่มนะ โอ้ แต้มสามแล้วครับ โอ้โห ติดสักที ได้ทั้งที เดี๋ยวไปดูแต้มไอ้คันนี้กัน โอ้ นี่ก็หลุดครับ มีแต่แอคชั่น โอ้โห คันนี้ครับ โอ้โห เออ มันต้องอย่างนี้ อุ้ย ดูครับ ที่ไหนครับ น่าจะไซส์สวยอยู่ เออ อย่างนี้ใช้ได้ครับผม แต้มที่ 4 ครับ อ่ะ โอเค อียะ นี่นะ ตีหนักด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเขาไปปลด นี่ครับผม แต้มที่ 3 แต้มที่ 4 นั่นแหละ โอ้ เนี่ยกินลึกครับผม ตัวเล็กก็จะกินลึก ตัวใหญ่เกาะปากครับ ตัวเล็กกินลึก แปลกมากครับ ทั้งที่ตัวใหญ่ปากใหญ่กว่านะครับ ขอปลดปลาแป๊บนึง ต้องแทงเหงือกเอาครับ เนี่ยครับ โอเค หลุดแล้ว <coughs> อากาศดี น้ำดีนะครับผม น้ำดีตลอดฝั่งตลอดแนว แต่เหยื่อไม่มีครับ นี่ครับ แต้มนี้ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ โอ้ย คัน ไม่ลอย อ่ะ ปล่อยไปครับ อ่ะ ปล่อยไปแล้วพี่น้อง ปล่อยให้มันโต มันเกาะปากด้วยครับ เกาะแค่บริเวณปากบางๆ ปล่อยไปก็ยังรอดครับ แต่ถ้าเกาะคอเงี้ยไม่รอดครับ ไปไม่รอด อ่ะ โอเค ไปลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ ใส่เหยื่อปูแล้วติดละหนึ่งครับ หลุดประมาณสองคัน ติดประมาณสองคัน โชะ อันนี้ก็เหยื่อปูครับ แต่ก็ไม่ติด โชะ เอ้า เบ็ดหายครับ เบ็ดหายไปไหน อ๋อ จำได้แล้ว ไอ้ตรงนี้ปลาลูกคอกครับ ผมเห็นปลาลูกคอก ผมเลยเปลี่ยนใช่ไหม ผมเอามาทางนี้เปล่าวะ ผมไม่แน่ใจ ผมย้ายมาทางนี้หรือเปล่า ผมขอดูก่อนแป๊บนึงนะ ไม่มีฮะ โอ้รู้แล้วครับผม ตรงนี้ปลาลูกคอก เห็นปลาลูกคอกฝูงใหญ่นะครับก็เลยรีบถอนเบ็ดออก นะครับผม ถอนเบ็ดออกแล้วก็เอาไปใส่ตรงนู้นไอ้ตรงที่ติดปลานั่นแหละ ไอ้ตัวแต้มที่3แต้มที่4นั่นแหละ ไม่อยากได้ปลาลูกคอกครับปล่อยให้มันขยายพันธุ์ อ่ะโอเค ก็ตอนนี้ก็ดูเบ็ดหมดแล้วนะครับผม ได้มา ในครั้งนี้3แต้มนะครับผม3แต้มไซส์สวยๆนะครับไซส์ใหญ่ตัวหนึ่ง ปล่อยไป1แต้มนะครับผมเบ็ด หลุดประมาณ2คันมั้งหลุดเหยื่อปูนะครับหลุด2คัน สองสามคันนะครับผม เดี๋ยวคิดเดี๋ยววันคันสองคันนะฮะเป็นเรื่องปกติครับผมหลุดไม่เป็นไร ครับแต่อย่าโดนขโมยแล้วกัน <laughs> โดนขโมยเสียใจนะครับผมแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะเขาคงหิวข้าวแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ควรทำก็คือ เขาน่าจะเข้าใจคนทำมาหากินเหมือนกันนะครับว่าเขาก็อยากได้ปลาครับ ใส่เบ็ดเขาอยากได้ปลาบางคนก็เอาไปขายเป็นค่านมค่าลูกค่านมลูกไงแต่ผมได้เงินมาผมก็จะเป็นค่าขนมค่านมลูกนะครับผม เนาะก็มาใช้ซื้อกับข้าวไปกินอะไรประมาณนี้หรือว่าบางตัวนี่อันนี้ก็จะเอาไปทำกินนะครับผมการขโมยก็เป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมเราเห็น FC เห็นเบ็ดใครก็อย่าไปยุ่งเลยนะครับ เข้าใจว่าคนหากินมันบางที มันยากนะกว่าจะได้ตัวบางทีปลาไม่มีเลยได้ตัวเดียวได้ขาดตัวสองตัวพอโดนขโมยไปก็โอ้โหเซ็งเลยครับ น่าจะเป็นกับข้าวมือของเขาแต่เขาอดไปนะครับผมเนาะโอเค ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มครับผม ถือว่าหมานอยู่ได้แต้มใหญ่มาแต้มหนึ่งครับ โอเคเลยครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับสำหรับช่องผจญภัยที่บ้านนอกแล้วก็อย่าลืมเพจเมาผจญภัยที่บ้านนอกด้วยครับผม ลิงก์ทิ้งไว้ให้แล้วแต่ว่ากดเข้าไปไม่ได้ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผม คนละคนอาจจะเป็นคนละแพลตฟอร์มกันเขาไม่ชอบ แต่ก็เดี๋ยวว่าใครเห็นใน Facebook ก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเห็นหน้าผมเนาะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับ ละบ๊ายบาย